สวัสดีครับ มาดูแบตรุ่นนี้ ตัวนี้เป็นของ FB ตระกูล S Series นะครับ อาจจะเป็นรุ่น S สี่สิบหก B ยี่สิบสี่ รุ่นนี้ทำทั้งขั้ว R ขั้ว L อันนี้เป็นขั้ว L นะครับ ก็ขั้ว L เนี่ยขั้วบวกจะอยู่ด้านนี้ขั้วลบจะอยู่ด้านด้านนี้ แต่ขั้ว R เนี่ยก็จะกลับกันนะครับ บวกจะอยู่ด้านนี้ ลบจะอยู่ด้านนี้ อันนี้เป็นสเปคขั้ว L ก็จะเป็นโค้ดรุ่น สี่สิบหก B ยี่สิบสี่ L ครับ ตัวนี้เป็นแบต maintenance free เอ็ม เอฟ นะครับ แบต maintenance free ก็คือเราไม่ต้องเติมน้ำกลั่นตลอดอายุการใช้งานนะครับ อ่าแต่ถ้าเกิดรถที่วิ่งเยอะๆในรถแท็กซี่ หรือรถที่ใช้งานหนักๆอ่าก็ต้องเปิดนะครับ อันนี้เปิดเติมได้โดยการดึงสติกเกอร์ด้านบนออกจะเจอรูเติมนะครับ เป็นจุกเรียบใช้เหรียญขันอ่ามีทั้งหมด หก รูเติมนะครับ เติมน้ำกลั่นนะครับ ห้ามเติมกรด รุ่นนี้มีหูหิ้วแล้วก็มีตาแมวบอกสถานะแบตไฟอ่อนไฟเต็ม ขนาดของเจ้ารุ่นนี้ก็คือความกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ ความยาว สองร้อยสามสิบเจ็ดมิลลิเมตร ความสูงจากฐานถึงขั้วด้านบน สองร้อยยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ใช้กับรถเก๋งนะครับ ตั้งแต่เครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซี ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี มาดูกันว่าใช้ในรถอะไรบ้าง มาดูขั้ว R ก่อนนะครับ ขั้ว R ที่ใส่กันก็อยู่ใน Toyota Soluna Avanza Toyota Wish แล้วก็ Prius ใน Honda Civic Dimension นะครับ ก็จะใช้ขั้ว R นะครับ อันนี้ใช้ไม่เยอะนะครับสำหรับรถที่ใช้รุ่นนี้ ไปดูอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นขั้ว L นะครับ ขั้ว L เนี่ยก็จะอยู่ใน Toyota Yaris Vios Altis Honda Civic Accord CR-V HR-V Mitsubishi Mirage Attrage แล้วก็ Xpander นะครับ ใน Nissan March Nissan Sylphy Tiida แล้วก็ Almera แล้วก็อยู่ใน Mazda 2 เบนซินนะครับ รุ่นนี้น้ำหนัก 13 กิโลกรัม ก็โรงงานแจ้งมา สิบ เป็นแบต สิบสอง โวลต์ สี่สิบห้า แอมป์ฮาวนะครับ สี่ร้อย CCA CCA ที่แจ้งมานะครับ แต่เดี๋ยวเราลองวัดค่า CCA จริง โดยผมจะใช้เครื่องวัดตัวนี้นะครับ ในการวัดค่า CCA ก็เริ่มวัดกันเลย วัดแบตเตอรี่กด Enter กด CCA นะครับ ตั้งค่า สี่ร้อย ตามค่าที่โรงงานแจ้งมา ก็กด Enter เพื่อ test ตัวนี้วัดได้ สิบสองจุดเจ็ดห้า โวลต์ ห้าร้อยแปด CCA นะครับ ความต้านทาน ห้าจุดสามแปด มิลลิโอห์มก็เป็นกู๊ดแบตเตอรี่นะครับ CCA สูงนะครับสำหรับแบตรุ่นนี้ ตัวนี้รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ แต่ถ้าเกิดในรถแท็กซี่หรือรถที่วิ่งเยอะๆรับประกันแค่ หก เดือนนะครับ ก็รุ่นนี้เอามาฝากเพื่อนๆไว้ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ